สวัสดีครับ Voice of America ภาคภาษาไทยเสนอรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากสตูดิโอของเรานะครับ วันนี้เช้าวันอังคารที่ 11 กรกฎาคม 2566 ตามเวลาในประเทศไทย มีผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณนิติการกำลังวันร่วมกันดำเนินรายการครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้พริโกชินดอดพบปูตินหลังก่อกบฏสายฟ้าแลบ สื่อนักวิจัยชี้ทหารรัสเซียเสียชีวิตมากกว่าที่มอสโกเปิดเผย สมาชิกพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาถูกคุมขังที่ตม.หลังถูกจับในกรุงเทพ เธรดส์ ผงาดได้ชื่อแพลตฟอร์มโตเร็วที่สุดแซง แชตจีพีที รถยนต์ไฟฟ้าจีนตีตลาดไทยเขย่าฐานผลิตสำคัญของญี่ปุ่น และเสริมข่าววันนี้ครับไบเดนถึงลิทัวเนียพร้อมประชุมสุดยอดนาโต้ และญี่ปุ่นเปิดประตูต้อนรับผู้อพยพชาวยูเครนหนีสงครามมาพึ่งพิงติดตามทั้งหมดนี้และอีกหลายประเด็นได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA กรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนิติการข่าวแรกเราเข้าไปดูสถานการณ์ที่ยูเครนกันก่อนนะครับโดยทำเนียบเครมลินเปิดเผยในวันจันทร์นะครับว่าเยฟเกนี
ค่ะ
พริโกชินหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างแวกเนอร์กรุ๊ปที่ช่วยรบในยูเครนแต่ก่อกบฏสายฟ้าแลบเมื่อปลายเดือนที่แล้วพร้อมกับนักรบกลุ่มหนึ่งได้เข้าพบประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองครับ ดิมิทรี เพสคอฟโฆษกเครมลินกล่าวว่าการประชุมที่ว่าเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังการก่อกบฏของกลุ่มแวกเนอร์นะครับและกินเวลาราว 3 ชั่วโมงเพื่อให้ประธานาธิบดีปูตินทำการประเมินเหตุการณ์ของวันที่ 24 มิถุนายนซึ่งเป็นวันเกิดเหตุดังกล่าวและรับฟังเรื่องราวจากบรรดาผู้บัญชาการกองทัพเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ การก่อกบฏครั้งนั้นเกิดขึ้นหลังพริโกชินเฝ้าวิพากษ์วิจารณ์บรรดาผู้นำกองทัพรัสเซียและสั่งนักรบของตนยึดกองบัญชาการทางทหารทางภาคใต้และเดินทัพเข้าใกล้มอสโกก่อนที่อเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสจะเข้ามาช่วยเจรจาสงบศึกที่เปิดทางให้เหล่ากบฏสายฟ้าแลบเดินทางไปเบลารุสได้โดยไม่ต้องรับโทษใดๆครับแต่ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เกิดกระแสข่าวว่าปูตินอาจจะทำการปรับโผผู้นำทหารในเร็วๆนี้ได้นะครับคุณนิติการ
ค่ะ
และในวันจันทร์เช่นกันนะครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นภาพของวาเลรี เกราซิมอฟผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมของรัสเซียกำลังนั่งฟังรายงานและให้คำสั่งแนะแนวต่อกองกำลังด้านการบินและอวกาศและหน่วยข่าวกรองของกองทัพออกมาเกราซิมอฟนั้นเป็นนายพลที่มีอาวุโสสูงสุดของรัสเซียนะครับซึ่งไม่ได้ปรากฏกายต่อสาธารณะมาตั้งแต่เกิดเหตุกบฏแวกเนอร์กรุ๊ปและเป็นหนึ่งเป้าวิพากษ์วิจารณ์ของพริโกชินมาโดยตลอดครับ ในส่วนของสถานการณ์การรบในยูเครนนะครับเจ้าหน้าที่ของกรุงเคียฟเปิดเผยว่า มีเหตุรัสเซียยิงปืนใหญ่ถล่มศูนย์กลางความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในเมืองโอริคีฟซึ่งเป็นเมืองขนาดเล็กในเขตปกครองซาปอริเชียทางภาคใต้ของยูเครนนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 ราย และบาดเจ็บ 11 รายจากเหตุการณ์นี้ ยูริฟ มาลาชโกผู้ว่าการเขตปกครองนี้ระบุในข้อความที่โพสต์ทางแอปพลิเคชัน Telegram ว่ากองกำลังรัสเซียใช้ระเบิดนำวิถีเข้าโจมตีจุดปฏิบัติการแจกจ่ายความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่อยู่อาศัยในเมืองนี้ครับขณะเดียวกันกองทัพยูเครนรายงานว่าสามารถยึดพื้นที่ของตนจำนวน 193 ตารางกิโลเมตรกลับมาได้แล้วนับตั้งแต่เริ่มทำการโจมตีโต้กลับเมื่อเดือนที่แล้วครับ ในส่วนของประเด็นข้อตกลงส่งออกธัญพืชทะเลดำนะครับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเปิดเผยในวันจันทร์ว่ายังไม่มีการสรุปรายละเอียดใดๆเกี่ยวข้อตกลงดังกล่าวที่องค์การสหประชาชาติเป็นตัวกลางจะทำขึ้นและกำลังจะหมดอายุในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้รัสเซียจะไม่ยอมยืดอายุข้อตกลงนี้เพื่อเปิดทางให้ยูเครนสามารถส่งออกธัญพืชของตนได้อย่างปลอดภัยหากนานาชาติไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้องเปิดทางให้มอสโกส่งออกอาหารและปุ๋ยได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของประเด็นต่อเนื่องคือเรื่องของการที่ผู้นำสหรัฐเดินทางเยือนยุโรปและได้แวะที่อังกฤษและได้ประสานความต่างกับผู้นำอังกฤษในประเด็นเรื่องของที่สหรัฐประกาศพร้อมส่งระเบิดลูกปรายไปช่วยยูเครนซึ่งบอกว่าจะเป็นหนึ่งในวาระสำคัญในการหารือที่การประชุมสุดยอดนาโต้ในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็คุณนิติการกำลังวันมีรายละเอียดจากผู้สื่อข่าวของ VOA มานำเสนอนะครับ
ค่ะก็สายตาทั่วโลกนะคะจับจ้องกันไปที่ลิทัวเนียนะคะในการประชุมสุดยอดกลุ่มสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะคะซึ่งตอนนี้ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนเดินทางไปถึงกรุงวิลนีอุสของลิทัวเนียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยทางประธานาธิบดีกิตานัส นาวเซดาแห่งลิทัวเนียในฐานะเจ้าภาพการประชุมสุดยอดในครั้งนี้ก็ให้การต้อนรับและเน้นย้ำถึงความร่วมมือร่วมใจของนาโต้ในการปกป้องพันธมิตรทุกชาติค่ะ
Viena svarbiausių temų šių viršūnių susitikimo darbotvarkėje – Ukraina. Visi suprantame, kad tik jos pergalė.
ผู้นำลิทัวเนียกล่าวว่าความจริงที่ว่าเรากำลังประชุมอยู่ใกล้ๆกับผู้รุกรานส่งสัญญาณอันแข็งแกร่งถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและแนวทางการแก้ปัญหาของเรา เรามีความเป็นหนึ่งเดียวและจะปกป้องดินแดนของพันธมิตรเราในทุกระเบียดนิ้วนะคะนี่เป็นถ้อยแถลงของผู้นำลิทัวเนียโดยก่อนหน้านี้นะคะประธานาธิบดีไบเดนได้แวะเยือนกรุงลอนดอนของอังกฤษในช่วงเวลาสั้นๆนะคะเพื่อพบปะหารือกับนายกรัฐมนตรีอังกฤษริชี ซูนักและผู้นำสหรัฐกล่าวย้ำถึงความสัมพันธ์กับอังกฤษว่าแข็งแกร่งดั่งหินผาระหว่างการหารือร่วมกับผู้นำอังกฤษซึ่งถือว่าเป็นการพบปะกันระหว่างสองผู้นำเป็นครั้งที่6ในช่วง6เดือนมานี้ค่ะ
We met in San Diego, Belfast, Hiroshima, Washington, here, and couldn't be meeting With a closer friend and
ทางประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวว่าเราพบกันมาแล้วที่ซานดิเอโก เบลฟาสต์ ฮิโรชิมา และกรุงวอชิงตันนะคะ และว่าสหรัฐคงไม่อาจพบปะหารือกับเพื่อนอันใกล้ชิด และพันธมิตรอันยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะคะทว่าการพบกันของผู้นำทั้งสองค่ะถูกบดบังด้วยการประกาศใหญ่ของรัฐบาลวอชิงตันในการส่งมอบระเบิดลูกปรายให้แก่ยูเครนแม้ว่าประเทศทั่วโลกตอนนี้ 123 ประเทศรวมทั้งอังกฤษได้ลงนามในความตกลงร่วมที่จะไม่ใช้ไม่ผลิตและไม่ส่งต่อตลอดจนไม่สะสมระเบิดลูกปรายเนื่องจากระเบิดชนิดนี้สามารถก่ออันตรายต่อคนจำนวนมากและอาจทำให้ผู้บริสุทธิ์ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ขณะที่มีเพียงสหรัฐรัสเซียและยูเครนที่ไม่อยู่ในกลุ่มประเทศที่ลงนามร่วมในข้อตกลงดังกล่าวนะคะแต่ถึงกระนั้นนายก ซูแนกแห่งอังกฤษนะคะยังคง
Where we stand as two of the firmest allies in that alliance, and I know we want to do everything we can to strengthen
พยายามที่จะแสดง ความเป็นหนึ่งเดียวกับ ทางสหรัฐก่อนเวทีประชุมสุดยอดนาโต้ในครั้งนี้ไปฟังเสียงของผู้นำอังกฤษกันค่ะ
Euro-Atlantic security. Got these,
Thank you, cameras.
we have special mugs for you. These are our special new Downing Street mugs.
Thank you, media.
ทางนายกอังกฤษบอกนะคะว่าเราขอยืนหยัดในฐานะสองพันธมิตรอันมั่นคงที่สุดในกลุ่มนาโต้และผมทราบว่าเราทุกคนต้องการทำทุกอย่างที่เราทำได้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคยูโรแอตแลนติกนะคะที่ผ่านมาผู้นำอังกฤษยังไม่เคยออกมาสนับสนุนสหรัฐในเรื่องนี้อย่างเปิดเผยนะคะและยังกล่าวในวันเสาร์ด้วยว่าอังกฤษเป็นประเทศที่ลงนามในอนุสัญญาที่ห้ามการผลิตหรือใช้ระเบิดลูกปรายและขอให้เลี่ยงการใช้อาวุธชนิดนี้นะคะซูเนตกล่าวกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะว่าอังกฤษสนับสนุนยูเครนในการต่อต้านการรุกรานที่ผิดกฎหมายของรัสเซียแต่เราทำเช่นนั้นโดยการให้รถถังสำหรับการต่อสู้หนักและอาวุธพิสัยไกลเป็นส่วนใหญ่และหวังว่าทุกประเทศสามารถสนับสนุนยูเครนต่อไป ชาติพันธมิตรนาโต้ต่างมองหาสมดุลอันเหมาะสมระหว่างประเทศที่ต้องการให้ยูเครนเข้าร่วมเป็นพันธมิตรนาโต้โดยเร็วกว่านี้ในขณะที่อีกฝั่งต่างกังวลว่าการเร่งกระบวนการรับรองการเป็นสมาชิกภาพให้กับรัฐบาลกรุงเคียฟนั้นอาจหมายความว่านาโต้กำลังทำสงครามกับทางรัสเซียอยู่ค่ะ
Is for the allies and Ukraine to decide when the time is right to invite Ukraine to be a full member. The most urgent task.
เลขาธิการนาโต้เยนส์ สโตลเทนเบิร์กนะคะบอกว่าเป็นสิ่งที่พันธมิตรและยูเครนต้องตัดสินใจว่าเมื่อใดจะถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะเชิญยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกอย่างเต็มรูปแบบภารกิจที่เร่งด่วนที่สุดในตอนนี้ก็คือการทำให้แน่ใจว่ายูเครนจะได้รับชัยชนะในฐานะประเทศที่มีอธิปไตยและเอกราชในยุโรปเพราะหากปราศจากชัยชนะของยูเครนแล้วจะไม่มีประเด็นของการเป็นสมาชิกภาพให้ได้หารือกันอีกต่อไปนะคะในเวทีประชุมสุดยอดนาโต้ที่ลิทัวเนียในวันที่ 11-12 กรกฎาคมนี้นะคะจะมีวาระเรื่องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ของสวีเดนที่ยังไม่ได้รับการยอมรับจากฝั่งฮังการีและตุรกีซึ่งทางประธานาธิบดีไบเดนได้พูดคุยกับประธานาธิบดีเรจิปเทยิปเออร์โดวานไปเมื่อวันอาทิตย์เพื่อโน้มน้าวให้ผู้นำตุรกีเลิกคัดค้านการเข้าร่วมนาโต้ของสวีเดนนะคะแต่ว่ายังไม่มีข้อสรุปออกมาในเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีถ้อยแถลงของประธานาธิบดีเออร์โดวันออกมาค่ะ
Ülkelerin
Hemen hemen tamamı Avrupa Birliği basın mensupları.
ผู้นำตุรกีกล่าวเมื่อวันจันทร์ก่อนประชุมนาโต้นะคะว่าตุรกีรอคอยที่ประตูของสหภาพยุโรปมากกว่า 50 ปีแล้ว และตอนนี้สมาชิกนาโต้เกือบทุกประเทศก็เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป และบอกว่าตุรกีพร้อมสนับสนุนสวีเดนให้เข้าร่วมนาโต้หากสหภาพยุโรปเปิดทางให้ตุรกีเข้าร่วมสหภาพยุโรปนะคะทางนี้ตุรกีเริ่มต้นการเจรจาเข้าเป็นสมาชิกของ EU มาตั้งแต่ปี 2005 ค่ะ และกระบวนการดังกล่าวก็ชะงักงันไปตั้งแต่ปี 2016 เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับประเด็นด้านประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนนะคะ ส่วนทางสวีเดนก็ยื่นสมัครเป็นสมาชิกนาโต้พร้อมกับฟินแลนด์ไปเมื่อปีก่อน หลังจากรัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครน แต่ฝั่งฟินแลนด์ได้รับการตอบรับเข้าเป็นสมาชิกไปแล้วในเดือนเมษายนนะคะแต่ข่าวล่าสุดค่ะ ทางเลขานาโต้ได้หารือกับประธานาธิบดีตุรกีและนายกสวีเดนเมื่อวันจันทร์ในประเด็นนี้นะคะ และในที่สุดทางตุรกีก็เห็นชอบให้สวีเดนเดินหน้าเรื่องการเป็นสมาชิกนาโต้ได้นะคะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนฝั่งฮังการีนั้นระบุว่าจะไม่ขัดขวางการเป็นสมาชิกนาโต้ของสวีเดนตามรายงานของรอยเตอร์ค่ะ คุณนพรัตน์ค่ะ
ครับก็ถือเป็นวิวัฒนาการของสถานการณ์ที่นั่นที่น่าจับตามองว่าจะมีการรับรองอย่างทางการเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเรื่องสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็มีรายงานชิ้นหนึ่งน่าสนใจนะครับเป็นการศึกษาเชิงวิเคราะห์ด้านสถิติที่ชี้ว่าชายชาวรัสเซียเกือบ 50,000 คนเสียชีวิตไปในสงครามยูเครนตามรายงานของสำนักข่าว AP ในวันจันทร์นะครับรายงานนี้ซึ่งเป็นข้อมูลวิเคราะห์ชิ้นแรกจากหน่วยงานอิสระเรื่องจำนวนผู้เสียชีวิตจากสงครามนี้เป็นโครงการของสื่อรัสเซีย2แห่งคือมีเดียโซนาและเมดูซ่าร่วมกับมหาวิทยาลัยทูบิเกนของเยอรมนีครับผู้ร่วมทำการวิเคราะห์นี้อาศัยหลักทางสถิติที่ประเมินการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นมากกว่าปกติในเหตุการณ์พิเศษโดยเป็นหลักการเดียวกับการประเมินจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ครับคุณนิติการ
ค่ะ
การวิเคราะห์อาศัยตัวเลขการประเมินจำนวนชายที่อายุต่ำกว่า 50 ปีที่เสียชีวิตระหว่างจุดเริ่มต้นของสงครามก็คือเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 จนถึงเดือนพฤษภาคมของปีนี้นะครับนอกจากนั้นยังอาศัยข้อมูลจากบันทึกเอกสารการสืบทอดมรดกอีกด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตตามรายงานนี้อยู่ที่ระดับที่อาจสูงถึง 47,000 คนเลยทีเดียวครับซึ่งสูงกว่าที่ทางการรัสเซียเคยกล่าวต่อสาธารณชนว่าทหารฝ่ายตนเสียชีวิตราว 6,000 คนขณะที่ฝ่ายยูเครนเคยอ้างว่าทหารรัสเซียถูกสังหารไปราวๆ 40,000 ถึง 60,000 คนครับก่อนหน้านี้ทางสหรัฐกล่าวว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมมา ทหารรัสเซียเสียชีวิตไปกว่า 20,000 คนครับทั้งนี้ทั้งสื่อมีเดียโซนาและเมดูซ่าก็ถูกทางการรัสเซียปฏิเสธมานะครับนอกจากนั้นโฆษกดิมิทรีเพสคอฟของรัฐบาลรัสเซียกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าตนไม่ทราบถึงรายงานชิ้นนี้และบอกว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียคือหน่วยงานเดียวเท่านั้นที่รับผิดชอบเรื่องข้อมูลการเสียชีวิตของทหารจากสงครามในยูเครนนะครับ
ค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ เรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์นะคะ กับรายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai นะคะ เปิดโลกการเรียนภาษาอังกฤษทั้งมุมมองวัฒนธรรมวิถีชีวิตแบบอเมริกัน ไวยากรณ์น่ารู้ดูไม่จำเจ คำศัพท์จากคำในข่าวนะคะ แล้วก็คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่น่าสนใจจากภาพยนตร์จอเงินติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์ทาง VOA ค่ะ
Direct from Washington, VOA.
ครับยังมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับสงครามในยูเครนนะครับเพราะว่าสงครามที่ดำเนินกว่า 16 เดือนนี้ก็ทำให้ผู้คนนับล้านต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นแล้วต้องทิ้งบ้านเรือนของตนเองไปอยู่ตามที่ต่างๆนะครับขณะที่คนส่วนใหญ่เลือกที่อยู่ในยุโรปมีบางส่วนเดินทางมาที่เอเชียด้วยนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
และผู้สื่อข่าว VOA ลูลียา ลาโมเลนโกมีเรื่องราวของครอบครัวชาวยูเครนครอบครัวหนึ่งที่อพยพไปอยู่ที่ญี่ปุ่นและคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายละเอียดมานำเสนอครับ
นับตั้งแต่เริ่มเกิดสงครามในยูเครน ญี่ปุ่นได้รับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนเข้าประเทศกว่า 2,000 คน ซึ่งนับว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ เมื่อเทียบกับสถิติการรับผู้ลี้ภัย 74 คนจากทั่วโลก โดยรัฐบาลกรุงโตเกียวในปี 2021 ค่ะ ออกซาน่าและนาตาเลีย พาราโมโนวาเดินทางจากยูเครนมาสู่ญี่ปุ่นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 โดยก่อนที่จะเกิดสงครามนั้น นาตาเลียอาศัยอยู่ที่เมืองชอสกาในเขตปกครองซูมี ซึ่งถูกกองกำลังรัสเซียยิงถล่มอย่างหนักค่ะ
Ну, у мене такий був
นาตาเลียเล่าว่าใน ช่วงเวลานั้นสภาพจิตใจของเธอย่ำแย่มากจนกระทั่งออกซาน่า
психологічний стан дуже поганий. Оксана
ลูกสาวของเธอเดินทางจากอิตาลีมาที่
приїхала з Італії і забрала мене.
ยูเครนเพื่อ พาเธอออกไปจากเมือง
Каже: "Мама, треба трошки виїхати і трохи
โดยบอกกับเธอ ว่าเราต้องไปจากที่นี่เพื่อจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
підтримати здоров'я".
ทั้งนี้นาตาเลียและออกซาน่าได้รับสถานภาพเป็นผู้ลี้ภัย เนื่องจากลูกสาวคนเล็กของนาตาเลียอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น โดยตั้งแต่เกิดสงครามในปี 2022 มีชาวยูเครนที่เดินทางลี้ภัยไปญี่ปุ่นแล้วราว 2,300 คนค่ะ เซอร์กี้ คอร์ซันสกี้ เอกอัครราชทูตยูเครนประจำประเทศญี่ปุ่นกล่าวว่าเงื่อนไขหลักในการเดินทางมาที่ญี่ปุ่นก็คือจะต้องมีสปอนเซอร์ซึ่งมักจะเป็นญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท บริษัท หรือมหาวิทยาลัย ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ
І ви українців сьогодні знайдете скрізь, від Хоккайдо до Окінави.
คอซันสกี้กล่าวว่า ทุกวันนี้จะ
І вони обирають, вони їдуть там,
พบเห็นชาว ยูเครนทั่วทุกหน ทุกแห่ง
в кожній префектурі, в меріях створені офіси по допомозі Україні.
ตั้งแต่ฮอกไกโด ไปจนถึงโอกินาวาโดยทุกจังหวัดของญี่ปุ่น
Є спеціальні люди,
มีศูนย์พิเศษสำหรับช่วยเหลือผู้ลี้ภัย
які цим займаються, вони приймають ці сім'ї,
ชาวยูเครน
вони їх сілять
โดยผู้ลี้ภัยเหล่านั้นจะมีที่พักและเด็กๆได้เข้าโรงเรียน
безкоштовно. Діти йдуть в школу,
ขณะ ที่พ่อแม่สามารถทำงานได้และยังมีประกันสุขภาพเช่นเดียวกับชาวญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ
батькам дається можливість працювати. Японці.
ในส่วนของครอบครัวพาราโมโนวานั้น พวกเขาอาศัยอยู่แถบชานเมืองโตเกียว และจ่ายเฉพาะค่าสาธารณูปโภคเท่านั้น ซึ่งออกซาน่ากล่าวว่าเธอรู้สึกได้ดีถึงน้ำใจไมตรี
Насправді я цього
จากคนในท้อง
навіть не очікувала, бо
ถิ่นค่ะ เธอกล่าว ด้วยว่าก่อน
в світі існує, що Японія то дуже така закрита страна,
นี้มีความเชื่อที่ว่าญี่ปุ่นเป็นชุมชนที่ไม่เปิดรับคนนอก
країна, яка люди дуже закриті.
แต่เมื่อเรามาตั้ง รกรากที่นี่รู้สึก เหมือนกับว่าได้อยู่ที่บ้าน
І тут вперше,
รู้สึกอบอุ่นและผู้คนก็เปิด
це було вперше, коли я мамі сказала, що
กว้างอีกด้วยนะคะ
як вдома.
ในขณะเดียวกันมีศูนย์ช่วยเหลือชาวยูเครนหลายๆแห่งที่คอยให้ความช่วยเหลืออย่างเช่นศูนย์ฮิมาวาริซึ่งมีมาริโกะ อุคิโยะนักจิตวิทยาผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านการช่วยเหลือผู้คนที่มีชีวิตอยู่อย่างบอบช้ำเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นค่ะ
一人の大人として
อุคิโยะกล่าวว่าเธอไม่สามารถหยุดสงครามได้หรือแม้แต่ประธานาธิบดีสหรัฐเองก็ไม่สามารถหยุดมันได้แต่สิ่งที่เธอทำได้ก็คือการช่วยเหลือผู้คนที่มาที่ญี่ปุ่นพร้อมกับบาดแผลทางจิตใจค่ะอย่างไรก็ตามการบอบช้ำไม่ได้เป็นเพียงอาการทางด้านจิตใจเท่านั้นแต่มีชาวยูเครนจำนวนมากที่เดินทางมายังญี่ปุ่นด้วยอาการเจ็บป่วยบางอย่างอย่างเช่นออกซาน่าที่กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งและอุคิโยะซึ่งป่วยเป็นมะเร็งเช่นกันก็ได้คอยช่วยเหลือออกซาน่าในการหาหมอดีๆและช่วยในเรื่องการสื่อสารอีกด้วยค่ะ
戦争になったことに対して強い痛みと責任を感じてます。一人の大人としてね、子どもたちに対して、私たちは大人です。
仕事はどうですか？
ทางด้านโรเบิร์ตผู้ลี้ภัยชาวยูเครนวัย 18 ปีซึ่งปฏิเสธที่จะเปิดเผยนามสกุลแก่ผู้สื่อข่าวบอกว่าตนได้มาอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเป็นเวลา 9 เดือนแล้วและทางศูนย์ได้ช่วยให้เขาหางานทำและเรียนภาษาญี่ปุ่นไปด้วยโดยความฝันของโรเบิร์ตคือการได้รับปริญญาสาขาวิศวกรรมอากาศยานและได้พบกับสมาชิกในครอบครัวของเขาที่ยังอยู่ในยูเครนอีกครั้งค่ะส่วนนาตาเลียพาราโมโนวาเธอตั้งใจที่จะกลับไปยูเครนเมื่อสงครามสิ้นสุดลงเพื่อช่วยฟื้นฟูประเทศบ้านเกิดของเธอขึ้นมาใหม่อีกครั้งแต่สำหรับตอนนี้เธอกำลังสอนเพื่อนบ้านชาวญี่ปุ่นถึงวิธีทำอาหารประเภทซุปที่ชื่อบอชซึ่งเป็นเมนูพื้นถิ่นในแถบยุโรปตะวันออกและเอเชียเหนือเพื่อเป็นการทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพร
ค่ะไปต่อกันที่จีนกันเลยนะคะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนโดยทางการตอนใต้ของจีนเปิดเผยนะคะมีเหตุมือมีดค่ะไล่แทงผู้คนที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของจีนนะคะเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต6รายและบาดเจ็บ1รายนะคะสื่อจีนรายงานว่าเหยื่อผู้เสียชีวิตทั้ง3นั้นเป็นเด็กค่ะอีก2รายเป็นผู้ปกครองและอีกรายเป็นครูที่โรงเรียนอนุบาลดังกล่าวเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อเวลา 7:40 น.นะคะในเมืองเหลียนเจียงมณฑลกวางตุ้งเจ้าหน้าที่บอกเพียงว่าตำรวจผู้ต้องสงสัยวัย 25 ปีนั้นมีนามสกุลว่าหวูและถูกควบคุมตัวแล้วนะคะที่จีนรัฐบาลบังคับใช้กฎหมายควบคุมการใช้อาวุธปืนที่เข้มงวดแต่ว่ามีเหตุไล่แทงผู้คนมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะโดยสถานที่เกิดเหตุก็คือเป็นโรงเรียนในบางครั้งด้วยและเมื่อเดือนสิงหาคมของปีที่แล้วนะคะคุณนพรัตน์มีผู้ต้องหารายหนึ่งสังหารผู้คนไป3คนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ6คนจากเหตุไล่แทงคนในโรงเรียนอนุบาลที่มณฑลเจียงซีนะคะทางตอนใต้ของประเทศแล้วเมื่อเดือนเมษายนปี
ครับ
2021 ก็มีชายคนหนึ่งไล่แทงผู้คนที่โรงเรียนอนุบาลอีกแห่งหนึ่งที่มณฑลกวางสีนะคะทำให้เด็ก2คนเสียชีวิตแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง16คนด้วยกันค่ะ
ครับก็เป็นเหตุสลดที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของจีนยังมีประเด็นเกี่ยวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมานำเสนอนะครับเป็นเรื่องของจีนและประเทศหมู่เกาะโซโลมอนนะครับซึ่งทั้งสองได้ลงนามในความร่วมมือด้านตำรวจฉบับใหม่ในวันจันทร์ครับถือเป็นการกระชับมิตรภาพให้แน่นแฟ้นขึ้นหลังจากที่หมู่เกาะโซโลมอนตัดความสัมพันธ์กับไต้หวันและสถาปนาความสัมพันธ์กับรัฐบาลปักกิ่งเมื่อ4ปีที่แล้วครับการลงนามครั้งนี้จะมีผลไปถึงปี 2025 ครับเป็นหนึ่งในความตกลงร่วมกัน 9 ฉบับระหว่าง 2 ประเทศในช่วงการเยือนจีนของนายกรัฐมนตรีหมู่เกาะโซโลมอนมานาเซ โซกาวาเรซึ่งเขาได้เข้าร่วมเจรจากับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีนด้วยนายกหลี่กล่าวว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง2ประเทศในช่วง4ปีที่ผ่านมาใช้คำว่าเกิดดอกออกผลอย่างมากนะครับและการที่หมู่เกาะโซโลมอนยอมรับสถานะของจีนก็ถือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นการเลือกที่ถูกต้องซึ่งเป็นไปตามกระแสแห่งยุคสมัยขณะเดียวกันโซกาวาเรกล่าวว่าประเทศของเขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์พัฒนาของจีน นอกจากความร่วมมือด้านตำรวจแล้วทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันในโครงการเทคนิคการกีฬาสำหรับการแข่งขัน Pacific Games ที่หมู่เกาะโซโลมอนจะเป็นเจ้าภาพในปีนี้ที่เมืองหลวงกรุงโฮนีอาราโดยสถานที่ดังกล่าวเป็นที่ตั้งของสนามกีฬาซึ่งจีนเป็นผู้สร้างนะครับ ผู้นำหมู่เกาะโซโลมอนมีกำหนดเยือนจีนจนถึงวันเสาร์นี้นะครับซึ่งจะมีเขาจะไปเปิดสถานทูตของประเทศที่กรุงปักกิ่งแล้วก็จะเดินทางไปยังเขตเศรษฐกิจสำคัญของจีนที่กวางตุ้งและเจียงซูด้วยนะครับ
ค่ะขยับกันไปนะคะปิดท้ายช่วงนี้กันที่อาเซียนนะคะโทนซำนังสมาชิกพรรคฝ่ายค้านในกัมพูชาที่ลี้ภัยอยู่ที่ประเทศไทยถูกจับกุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะและถูกควบคุมตัวอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในกรุงเทพด้านองค์กรประชาสังคมเปิดเผยว่าทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองระบุว่าจะไม่ส่งชายผู้นี้กลับกัมพูชานะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ VOA Thai ได้รับรายงานที่ระบุว่าโทนซำนังนักกิจกรรมและสมาชิกพรรคแสนเทียนที่เป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านในกัมพูชาถูกจับกุมเมื่อเช้ามืดวันศุกร์ที่กรุงเทพขณะเดินทางจากที่พักไปยังสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะคะทางมูลนิธิผสานวัฒนธรรมองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนในไทยระบุถึงชะตากรรมของเขาผ่านแถลงการว่าหลังถูกจับกุมสำนังถูกนำตัวไปยังสถานีตำรวจแห่งหนึ่งที่กรุงเทพและถูกส่งต่อไปกักตัวที่สถานกักตัวคนต่างด้าวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่ซอยสวนพลูในวันต่อมานะคะแถลงการร่วมจากเครือข่ายสิทธิผู้ลี้ภัยและคนไร้รัฐและเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติระบุว่ากลุ่มทนายความจากองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนได้เข้าเยี่ยมและทราบจากสำนังในวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเขาต้องการจะขอลี้ภัยและไม่สมัครใจให้ทางการไทยส่งตัวเขากลับประเทศกัมพูชาซึ่งทนายความได้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้รับทราบและมีการยื่นคำขอตามความประสงค์ของเขานะคะทางผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรมพรเพ็ญคงขจรเกียรติซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรที่ได้เข้าเยี่ยมโทนซำนังโพสต์ใน Facebook เมื่อเย็นวันเสาร์นะคะ โดยระบุว่าหลังพูดคุยกับทนายความแล้วทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะไม่ส่งตัวเขากลับไปนะคะด้านชัยคิมเขื่อนโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติของกัมพูชาค่ะให้ข้อมูลกับทางสำนักข่าวกัมพูชาในกัมพูชาในประเด็นการจับตัวโทนซัมนังนะคะว่าแค่ดูโพสต์ Facebook ของเขาก็ทราบแล้วว่าเขาถูกจับกุมเพราะอะไรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซัมนังระบุผ่านทาง Facebook เชิญชวนให้ชาวกัมพูชาโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ออกมาแสดงออกทางการเมืองผ่านการเข้าคูหาเลือกตั้งทั่วไปซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 23 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะที่พรรคแสงเทียนนั้นถูกตัดสิทธิ์ลงแข่งขันในการเลือกตั้งค่ะเนื่องด้วยปัญหาของเอกสารเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะโดยการตัดสิทธิ์พรรคฝ่ายค้านที่ได้รับความนิยมนี้ทำให้พรรค CPP ซึ่งนำโดยฮุนเซนเหลือคู่แข่งเป็นเพียงพรรคเล็กๆที่ไม่เป็นที่รู้จักในระดับประเทศนะคะสื่อกัมพูชายังรายงานด้วยค่ะว่าสำนังหลบหนีออกจากจังหวัดกันดาวประเทศกัมพูชาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วทางแม่ของเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาหลบหนีออกจากประเทศหลังถูกตำรวจมาตามตัวที่บ้านหลังการโพสต์ภาพสนับสนุนผู้สนับสนุนพรรค CPP ที่คาดด้วยกากบาทสีแดงนะคะทั้งนี้ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสถานภาพผู้ลี้ภัยปี 1951 ทำให้ผู้ลี้ภัยในไทยไม่มีสถานภาพทางกฎหมายซึ่งภายใต้สถานภาพเช่นนี้นะคะมีกรณีผู้ลี้ภัยจากประเทศเพื่อนบ้านถูกจับกุมหรือสูญหายอย่างไม่ทราบชะตากรรมเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะคะอย่างเช่นออสชัยวงศ์ค่ะนักกิจกรรมชาวลาวที่หายตัวไปเมื่อปี 2019 และเจืองซุยเยิร์ดนักข่าวชาวเวียดนามที่ถูกลักพาตัวไปในปีเดียวกันก่อนจะปรากฏตัวอีกครั้งในศาลของเวียดนามค่ะคุณนพรัตน์ค่ะ
ครับอันนั้นก็เป็นรายงานของผู้สื่อข่าวของเราเองนะครับ ก็สามารถกลับไปอ่านแล้วก็ฟังรายละเอียดทั้งหมดของเราได้อีกครั้งที่เว็บไซต์ voathai.com รวมทั้งรอรับอัปเดตผ่าน Facebook Instagram Twitter และ YouTube รวมทั้งกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify นะครับ มาดูที่ประเด็นเศรษฐกิจการลงทุนกันบ้างครับ ไปที่ตลาดหุ้นกันก่อนเลย ที่ตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้เขียวยกแผงนะครับดาวโจนส์บวก 0.6% ที่ 33,994 จุด ส่วน S&P ปรับขึ้นเล็กน้อย 10 จุดที่ 4,409 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 24 จุด หรือว่า 0.18% ที่ 13,685 จุด ส่วนราคาทองคำในวันนี้มีการซื้อขายลดลง 0.09% ที่ $1,930.80 ต่อออนซ์นะครับอีกประเด็นข่าวหนึ่งที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เรื่องของแพลตฟอร์มใหม่ Threads โดยบริษัท Meta Platforms นะครับกลายเป็นแอปที่โตเร็วที่สุดแทนที่ Chat GPT เครื่องมือปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมานะครับหลังแพลตฟอร์มล่าสุดของ เจ้าของบริษัท Facebook และ Instagram รายงานตัวเลขผู้ลงชื่อใช้งานเกิน 100 ล้านคนภายในเวลา 5 วันนะครับจากการเปิดเผยของ Mark Zuckerberg CEO ของบริษัทแห่งนี้ตั้งแต่เปิดตัวมาวันพุธที่แล้ว Threads ทำสถิติตัวเลขผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นรวดเร็วเป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับจนนักวิเคราะห์หลายรายชี้ว่านี่คือสัญญาณเตือนภัยสัญญาณแรกที่ Twitter ซึ่งมีอีลอน มัสก์เป็นเจ้าของอยู่ควรรับรู้ไว้ ในการประกาศข่าวในวันจันทร์นะครับซักเคอร์เบิร์กระบุในโพสต์ทาง Threads ว่านั่นคือตัวเลขความต้องการแท้ๆเป็นส่วนใหญ่และเรายังไม่ได้เริ่มทำการโปรโมทใดๆเลยด้วยเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ChatGPT ได้รับการขนานนามว่าเป็นแอปพลิเคชันสำหรับผู้บริโภคที่เติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ในระยะเวลาเพียง 2 เดือนหลังการเปิดตัวออกมาตามการวิเคราะห์ของธนาคาร UBS แต่ก็ถูกโค่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณนิติการ
ค่ะมาส่งท้ายด้วยตลาดรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าของไทยนะคะเนื้อหอมกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะบริษัทสยามกลการผู้ประกอบรถยนต์ญี่ปุ่นในไทยเปิดเผยนะคะว่ากำลังเจรจาร่วมทำธุรกิจกับหุ้นส่วนที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนหลายรายตามรายงานของรอยเตอร์เมื่อวันจันทร์นะคะโดยรอยเตอร์อ้างข้อมูลจากเซบาสเตียนเดลพิวนะคะรองประธานบริษัทสยามกลการที่บอกว่ามีการพูดคุยกับผู้ผลิตรถยนต์จากจีนหลายรายโดยเฉพาะกับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่เจาะกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงนะคะบริษัทสยามกลการจำกัดเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนิสสันมอเตอร์ตั้งแต่ปี 1962 นะคะในการตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ในไทยโดยหุ้นส่วนดังกล่าวทำให้สยามกลการประสบความสำเร็จจนปัจจุบันนั้นมีรายได้ต่อปีล่าสุดที่ถึง 7,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีนะคะโดยนับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะคะไทยได้รับการลงทุนจากจีนสูงถึง 1,440 ล้านดอลลาร์และหนึ่งในผู้นำเงินมาลงทุนในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าก็มีทั้งจีนนะคะก็คือ BYD และ Great Wall Motor ร่วมอยู่ด้วยไม่เพียงแค่นั้นนะคะจีนก็ยังพยายามที่จะเข้าไปในตลาดของฝั่งยุโรปที่ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้ามีจำนวนเกือบ1ใน5ของยอดขายทั้งหมดด้วย ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามในการกระตุ้นการส่งออกและการสร้างฐานการผลิตใหม่ของจีนนะคะถ้าไปดูตัวเลขข้อมูลการจดทะเบียนรถยนต์ในไทยเมื่อปีที่แล้วก็จะพบว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีเพียง 1% จากจำนวนรถยนต์จดทะเบียน 850,000 คันตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเมษายนปี 2023 นะคะสัดส่วนรถยนต์ไฟฟ้าปรับเพิ่มขึ้นเป็น 6% โดยมี BYD เป็นผู้นำตลาดตามมาด้วย Hozon นะคะก็เป็นบริษัทจีนเช่นกันแล้วก็อันดับ 3 ก็คือ Tesla ของสหรัฐด้วยและที่น่าดึงดูดใจก็คือเรื่องของเป้าหมายที่รัฐบาลไทยตั้งว่า 2030 เนี่ยจะเปลี่ยนกำลังผลิตรถยนต์ 30% ให้เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะคะก็มีการผลักดันมากมายที่จะทำให้ตลาด EV ของไทยเนี่ยเติบโตมากขึ้นค่ะ
ครับก็เป็นตลาดที่มีศักยภาพที่จะโตต่อไปเราก็จะดูว่าจะได้ขยายไปตามเป้าหรือเปล่านะครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยกรุงวอชิงตันครับผมนพรัชชัยเฉลิมมงคล
ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณนิติการค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่พูดถึงรถไฟฟ้า เสียงรถไฟฟ้าเครื่อง เวลาที่รถไฟฟ้าวิ่งมา จะบอกว่าเครื่องยนต์มันไม่มีเครื่องยนต์นะ
ค่ะ
รถไฟฟ้าวิ่งมามันเงียบไปหมดเลย จน ผู้ผลิตเนี่ยต้องออกแบบให้มีเสียงที่สังเคราะห์ขึ้นมาให้รู้ว่ารถไฟฟ้ากำลังวิ่งผ่านเป็นเสียงดังคล้ายๆยานอวกาศเล็กน้อยแต่เบากว่านะคะทำให้รู้ว่านี่
อืม
อืม
คือเสียงรถยนต์ไฟฟ้าแต่ก็ยังเงียบอยู่นะคุณนพรัตน์คุณนิติการ
ใช
ใช่ครับเราเคยราย่งานเรื่องนี้ไปครั้งหนึ่งนะฮะเรื่องความเงียบเกินไปแต่ก็ <laughs> มันก็เป็นการลดมลภาวะทางเสียงซึ่งก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราควรจะ <coughs> ปรับตัวนะฮะดังไปก็คงไม่ดีต่อหูเท่าไหร่แต่
แต่กลายเป็นว่าคนไม่เกิดความชินเพราะว่า
ค่ะ
อืม
พอไม่มีเสียงปุ๊บก็อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุได้นะคะก็ทำให้คนต้องมีความตระหนักรู้มากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะแต่จริงๆไม่เงียบนะคะจริงๆไม่เงียบเพราะเขาทำเสียงขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่า <laughs> รถไฟฟ้ากำลังมาแต่เสียงจะแตกต่างจากรถเครื่องยนต์ทั่วไปรถไฟฟ้าวิ่งมาเนี่ยเราจะได้ยินเสียงล่วงหน้าเลยเพราะเป็นเสียงที่แตกต่างชัดเจนแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ก็ไม่เงียบอันนี้คือเป็นความพยายาม ของผู้ผลิตที่เขารู้ปัญหาข้อนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ไม่แน่ใจครบทุกเจ้าหรือไม่นะคะผู้ประกอบการทุกรายทำเสียง แบบนี้หรือไม่เห็นบางราย
อืม
ค่ะ
เท่านั้นที่มีเสียงโอ้เหมือนวิ่งมารู้แล้วรถไฟฟ้ามาแล้วนะคะ
อ๋อ เหมือนแจ้งกันล่วงหน้าไว้ด้วยเสียงนิดนึง
อืม จริงๆในทีมเราก็มีท่านหนึ่งขับนะครับเทสลาเดี๋ยวขอไปฟังรถยนต์เขาอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่เคยสังเกต
ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงแตรซึ่งที่เมืองไทยก็มีการเล่นกันแล้วคือเป็นเสียงแตรแปลกๆเอาเสียงคนเสียงอะไรเข้าไปก็ได้นะคะก็อาจจะทำให้ตกใจแบบแปลกๆเหมือนกัน
อืม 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 <chuckles>
อ๋อค่ะเอาละค่ะมีหลายเรื่องราวได้พูดคุยกันและได้ติดตามกันวันนี้ขอบคุณคุณนพรัตน์คุณนิติการ